การสื่อสารเพื่อการบำบัดกับผู้ป่วยจิตเวช โดยคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ข้อมูลผู้ป่วย เพศหญิง อายุ 25 ปี ระดับการศึกษา ม.6 อาชีพรับจ้าง โรงงานเย็บผ้า อาการโดยสรุป ได้ยินเสียงคนบอกว่าจะมาฆ่า รู้สึกว่ามีคนจะคอยลอบทำร้าย ไม่ยอมนอนทั้งคืน เดินบ่น พูดมากตลอดเวลา ลักษณะทั่วไปของผู้ป่วย หญิงไทย สุขภาพแข็งแรงดี พูดจารู้เรื่อง ลักษณะนิสัย ผู้ป่วยเก็บตัว ไม่ยอมพูดคุยกับผู้ป่วยด้วยกัน แต่ยอมคุยกับแพทย์พยาบาลดี ระยะเริ่มต้น Initiating Phase จุดมุ่งหมายการสนทนา 1. พยาบาลและผู้ป่วยทำความรู้จัก สร้างความคุ้นเคยซึ่งกันและกัน 2. ลดความวิตกกังวลที่อาจเกิดขึ้นทั้งพยาบาลและผู้ป่วย 3. เพื่อให้ผู้ป่วยเกิดความเชื่อถือไว้วางใจพยาบาล 4. เพื่อการวางแผนการสิ้นสุดสัมพันธภาพ
สวัสดีค่ะคุณสมศรีเชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะ
ดีใจนะคะที่วันนี้คุณสมศรีมาตามนัด ดิฉันชื่อสิริพรนะคะเป็นพยาบาลที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลคุณ วันนี้คุณสมศรีเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ สบายดี
คุณสมศรีบอกว่าสบายดีแล้วเมื่อคืนนอนหลับดีไหมคะ
ก็หลับได้บ้างนะ
เมื่อเช้าทานข้าวกับอะไรคะ
เมื่อเช้าเหรอ ข้าวต้มหมูไข่เจียว
พอจะทานได้ไหมคะ
ข้าวต้มหมูก็อร่อยดีนะ แต่ไข่เจียวเค็มไปหน่อย
คุณสมศรีมาอยู่โรงพยาบาลหลายวันแล้วพอจะมีเพื่อนคุยบ้างหรือยังคะ
เพื่อนคุยเหรอ ไม่ค่อยอยากคุยกับใครอ่ะ มีแต่คนป่วยทั้งนั้นเลย
คุณสมศรียังไม่มีเพื่อนคุยเลยนะคะ คุณสมศรีคะดิฉันอยากเป็นเพื่อนพูดคุยกับคุณนะคะ ดิฉันจะมาพบคุณเพื่อพูดคุยให้คำปรึกษาในขอบเขตของทีมผู้รักษาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกา ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะคะเราจะใช้เวลาคุยกันวันละประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมงเป็นระยะเวลา6สัปดาห์ค่ะดิฉันยินดีรับฟังคุณสมศรีทุกเรื่องเลย คุณสมศรีสามารถเล่าได้ตามความสมัครใจเลยนะคะ คุณสมศรียินดีที่จะพูดคุยกับดิฉันไหมคะ
คุณจะฟังทุกเรื่องเลยเหรอ
ทุกเรื่องที่คุณอยากเล่าเลยค่ะและดิฉันก็จะเก็บเรื่องราวที่เราคุยกันไว้เป็นความลับ แต่ถ้ามีเรื่องที่สำคัญหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเนี่ยดิฉันจะขออนุญาตคุณเพื่อจะเปิดเผยข้อมูลแก่ทีมผู้รักษาที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการดูแลคุณต่อไป
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร แล้วก็พูดไม่เก่งด้วย
คุณสมศรีคะ วันนี้เราตกลงกันจะคุยเป็นวันแรก ดิฉันอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ พอจะบอกได้ไหมคะว่าคุณเป็นอะไรทำไมถึงต้องมาโรงพยาบาล
ฉันไม่ได้เป็นอะไร เขาจับฉันมาส่งที่นี่
เขาที่คุณพูดถึงคือใครเหรอคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาจับฉันมัดแล้วก็มาส่งที่เนี่ย
คุณสมศรีมาอยู่โรงพยาบาลหลายวันแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่อยากอยู่ ไม่ชอบ นอนไม่หลับ
คุณสมศรีบอกว่าไม่ชอบอยู่โรงพยาบาลแล้วก็นอนไม่หลับด้วย มีอะไรมารบกวนการนอนของคุณหรือเปล่าคะ
คุณจะฟังทุกเรื่องเลยเหรอ คุณจะเชื่อฉันเหรอ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อฉัน
ดิฉันมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นทุกเรื่องที่คุณเล่าดิฉันยินดีรับฟังนะคะแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณลองเล่ามาสิคะ
คุณไม่อยากฟังหรอก ฉันคิดว่าคุณก็เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ ฉันจะไปนอนแหละ ง่วง
คุณสมศรีคะอย่าเพิ่งไปค่ะวันนี้เราคุยกันมาได้สักพักนึงแล้วแต่ยังไม่ครบเวลาที่กำหนดเลยนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะคุยดิฉันก็จะนั่งรอคุณจนกว่าจะหมดเวลาแต่พรุ่งนี้เราก็ยังมีนัดกันเหมือนเดิมนะคะที่นี่เวลา 9 นาฬิกาดิฉันจะมานั่งรอคุณนะคะ
สรุปการสนทนา การสนทนาไม่ค่อยเป็นไปตามที่วางแผนไว้ ผู้ป่วยระมัดระวังตัวในการสนทนา ไม่ค่อยโต้ตอบ ถามคำตอบคำ และยังไม่ไว้วางใจในตัวพยาบาล ระยะดำเนินการ Working Phase จุดมุ่งหมายการสนทนา 1. ผู้ป่วยได้แสดงความคิด ความรู้สึก ในสิ่งที่เป็นปัญหาที่ผ่านมา 2. ผู้ป่วยเปิดเผยตนเอง เกิดความตระหนักรู้ในตนเอง มองเห็นปัญหาในสภาพการณ์ที่เป็นจริง 3. ผู้ป่วยมีแนวทางเลือกการแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง 4. ส่งเสริมศักยภาพในตัวผู้ป่วย เพื่อการเปลี่ยนแปลงตนเองในทางสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะคุณสมศรีเชิญนั่งเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจนะคะที่วันนี้คุณสมศรีมาพบดิฉันตรงเวลา
คุณมานั่งคอยฉันแบบนี้ไม่เบื่อเหรอคะ
ไม่เบื่อค่ะ ดิฉันอยากคุยแล้วก็อยากรู้จักคุณนะคะ วันนี้คุณสมศรีดูสดชื่นขึ้นนะคะ เมื่อเช้าทานข้าวกับอะไรคะ
ข้าวหมูทอดกับแกงจืดค่ะ แกงจืดนี่มันจืดสมชื่อเลยนะคะ สงสัยแม่ครัวจะลืมใส่น้ำปลา
แล้วพอจะทานได้ไหมคะ
พอทานได้ค่ะ
ช่วงนี้คุณสมศรีเป็นยังไงบ้างคะ
ฉันนอนไม่ค่อยหลับเลย
มีเรื่องอะไรที่มารบกวนการนอนของคุณหรือเปล่าคะ สามารถเล่าให้ดิฉันฟังได้นะคะ
ฉันได้ยินเสียงคนขู่จะมาฆ่าฉัน ฉันกลัว เนี่ย ตอนนี้ก็ได้ยิน มีคนขู่จะฆ่าฉันตลอดเวลา คุณเชื่อฉันไหม
ค่ะคุณสมศรี คุณสมศรีบอกดิฉันว่าได้ยินเสียงคนขู่จะฆ่าตลอดเวลา ซึ่งขณะนี้ก็ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันเข้าใจนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณได้ยินเสียงนั้นจริงๆ และเสียงนั้นมันก็ทำให้คุณกลัว แต่ในขณะนี้เราอยู่กันสองคนนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้ยินเสียงคนอื่นนอกจากเสียงของคุณ
แปลว่าฉันได้ยินคนเดียวเหรอคะ หรือว่าฉันจะคิดมากไปเอง
ที่คุณบอกว่าได้ยินเสียงคนขู่จะฆ่า คุณได้ยินบ่อยแค่ไหนคะ
บ่อยเหมือนกันนะ ตอนกลางคืนเวลาฉันอยู่คนเดียว มันทำให้ฉันนอนไม่หลับ และอีกอย่างก็เป็นมานานแล้วด้วย
คุณคงจะรู้สึกแย่มากเลยนะคะ พอจะจำได้ไหมคะว่าคุณได้ยินเสียงนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ฉันคิดว่าฉันได้ยินมาเป็นปีแล้วล่ะ
คุณพอจะบอกได้ไหมคะว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้คุณได้ยินเสียงนี้
ฉันจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อนอะฉันไปช่วยคนข้างบ้านขายของ ก็ได้เงินบ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกับคนข้างบ้าน เขาทำร้ายฉัน ฉันก็เลยเลิกขายของไป
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ฉันกลัวเขา กลัวว่าเขาจะทำร้ายฉัน พี่สาวก็เลยพาฉันไปโรงพยาบาลจิตเวช ได้ยามากิน อาการก็ดีขึ้นนะ
แล้วอย่างไรต่อคะ
แต่พอหลังจากนั้นฉันก็มีนอนไม่หลับ เหมือนมีคนจะมาทำร้ายฉัน ฉันก็เลยหนีออกจากบ้าน ไปโรงพักหาตำรวจ ตำรวจก็เลยจับฉันส่งโรงพยาบาลจิตเวช รักษาได้ประมาณเดือนหนึ่ง ฉันอยากมีรายได้ ก็เลยไปอยู่บ้านนารีสวัสดิ์ อยู่ได้สักพัก ก็ถูกส่งตัวมากรุงเทพ มาอยู่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา รักษาได้ประมาณ2 อาทิตย์ เขาก็ให้ฉันกลับบ้าน
เรื่องที่คุณกลัวว่าจะมีคนมาลอบทำร้ายน่าสนใจ เรามาคุยเรื่องนี้กันก่อนนะคะ แล้วพอคุณกลับไปบ้านเนี่ย คุณยังมีอาการแบบนี้อยู่ไหมคะ
ตอนที่กลับบ้านไปอาการก็ปกติดีนะ แต่เมื่อ1 ปีก่อนอะอาการกำเริบ มีเอะอะโวยวายแล้วก็ทุบตีหลาน และฉันก็รู้สึกเหมือนมีคนลอบทำร้ายฉัน แอบซุ่มอยู่หน้าบ้าน พี่สาวก็เลยพาไปโรงพยาบาลจิตเวชอีกครั้ง พออาการดีขึ้น พี่ก็เลยมารับไปอยู่โคราชด้วยกัน แล้วก็หางานให้ทำที่โรงงานเย็บผ้า
แล้วในช่วงที่คุณกลับบ้านไปแล้วเนี่ย มีวิธีการจัดการกับอาการพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ทำอะค่ะ ฉันก็กินยา
รับประทานยาสม่ำเสมอไหมคะ
ก็กินบ้างลืมบ้างค่ะ
ลืมบ่อยไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ลืมอ่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร ก็เลยไม่อยากกิน
คุณสมศรีบอกดิฉันว่ามีอาการเอะอะโวยวายทำร้ายร่างกายหลาน แล้วก็รู้สึกว่ามีคนคอยแอบซุ่มอยู่นอกบ้าน คอยจะลอบทำร้ายคุณ คุณสมศรีคิดว่าอาการเหล่านี้ปกติไหมคะ
ไม่ปกติค่ะ
คุณสมศรีคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ ที่คุณสมศรีมีอาการผิดปกติเหล่านี้กำเริบขึ้นอีกครั้งจนต้องมาโรงพยาบาล เป็นเพราะคุณรับประทานยาไม่สม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่ง
ก็น่าจะใช่มั้งคะ
แบบนี้แล้วคุณสมศรีคิดยังไงกับการทานยาตามที่แพทย์สั่งคะ
ฉันก็ต้องกินยาตามที่หมอสั่ง เพื่อไม่ให้อาการกำเริบอีก
ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณในการดูแลตนเองเรื่องการรับประทานยาตามที่หมอสั่งนะคะ เพื่อที่จะควบคุมอาการไม่ให้กำเริบอีก
ค่ะ ฉันจะลองดู
เมื่อสักครู่ที่คุณสมศรีบอกว่าได้ทำงานที่โรงงานเย็บผ้า ตอนนี้คุณสมศรียังทำงานอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะ ฉันลาออกแล้ว
ลาออกแล้ว อะไรเป็นสาเหตุทำให้คุณลาออกจากงานคะ
ก็คนงานใหม่น่ะสิ มันคอยกลั่นแกล้งฉัน แล้วหัวหน้าก็หูเบาเชื่อ ฉันก็เลยลาออกจากงาน
คุณรู้สึกโกรธที่หัวหน้าหูเบา แล้วก็ไม่พอใจคนงานใหม่ด้วย ที่ทำให้คุณต้องลาออก
ใช่ค่ะ ฉันโกรธมาก หัวหน้าหูเบา และฉันก็เกลียดพวกมัน
แล้วหลังออกจากงานแล้วคุณทำยังไงต่อคะ
หลังจากฉันไม่ได้ทำงาน ฉันก็อยู่กับพี่สาว พี่สาวส่งเสียเลี้ยงดูฉันทุกอย่าง ฉันรักพี่สาวฉันมากเลยนะ
แล้วพ่อแม่คุณสมศรีล่ะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
พ่อแม่ฉันแยกทางกันตั้งแต่ฉันอายุ15
ตอนที่พ่อแม่แยกทางกันตอนคุณอายุ15 พอจะจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
พ่อฉันตอนหนุ่มๆก็นิสัยดีนะ แต่พอเวลาเมาก็ชอบกลับมาทะเลาะกับแม่ ทุบตีแม่ จนแม่ทนไม่ไหวหนีออกจากบ้านไป แล้วพ่อก็หนีตามแม่ไป ไม่มีใครติดต่อกลับมาอีกเลย แม่ก็เป็นคนปากร้าย ชอบทุบตีกับพ่อบ่อยๆ แม่ก็หนีออกจากบ้าน แล้วพ่อก็ตามไป ไม่มีใครติดต่อกลับมา ตอนนั้นน่ะ ฉันเสียใจมากเลยนะ ฉันยังอยู่มัธยมอยู่เลย ฉันว่าจะลาออกจากโรงเรียน เพราะว่าไม่มีเงิน แต่พี่สาวก็ห้ามฉันไว้ แล้วก็เป็นคนส่งเสียฉันเรียนจนจบม.6 พอจบม.6 ฉันก็ไปทำงานต่อที่โรงงานเย็บผ้า
คุณคงรักแล้วก็สนิทกับพี่สาวของคุณมาก
ใช่ค่ะ ฉันรักพี่สาวฉันมาก
หลังจากที่คุณได้พูดคุยกับฉัน คุณสมศรีรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสบายใจขึ้น รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคนมาขู่ทำร้ายฉันเหมือนตอนมาอยู่โรงพยาบาลใหม่ๆค่ะ
คุณสมศรีสบายใจขึ้น และที่สำคัญคือคุณสมศรีไม่ได้ยินเสียงคนจะมาขู่ฆ่าขณะที่คุยกับดิฉันด้วยนะคะ
จริงด้วยค่ะ
แล้วคุณสมศรีคิดว่าอะไรคะที่ทำให้คุณไม่ได้ยินเสียงคนจะมาขู่ฆ่า
เพราะว่าฉันคุยกับคุณพยาบาลก็เลยไม่ได้ยินเสียงแล้ว และฉันก็กินยาตามที่หมอสั่งทุกมื้อ ไม่ได้หยุดยาเลยนะคะ
คุณสมศรีสบายใจขึ้น แล้วก็เข้าใจด้วยนะคะว่าการรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งเนี่ยจะทำให้คุณไม่ได้ยินเสียงคนจะมาขู่ฆ่าอีก
ค่ะคุณพยาบาล ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะไม่หยุดยาเอง และจะทานยาตามที่แพทย์สั่ง
ค่ะคุณสมศรี วันนี้เราก็คุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ดิฉันอยากให้คุณสมศรีสรุปได้ไหมคะว่าวันนี้เราคุยอะไรกันไปบ้าง
ก็เรื่องครอบครัว มีปัญหากับคนข้างบ้าน ที่ทำงาน แล้วก็เรื่องที่ต้องกินยาสม่ำเสมอ ไม่หยุดยาเอง
วันนี้เราพบกันเป็นสัปดาห์ที่2ยังเหลืออีก1สัปดาห์นะคะ เราจะมาพบกัน
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพยาบาล
พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะคะ เราจะมาพบกันที่นี่เวลาเดิมนะคะ
ค่ะคุณพยาบาล สรุปการสนทนา การสนทนาเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้ป่วยได้แสดงความคิด ความรู้สึกในสิ่งที่เป็นปัญหาที่ผ่านมา เปิดเผยตนเองมากขึ้น เกิดความตระหนักรู้ในตนเอง มองเห็นปัญหาในสภาพการที่เป็นจริง ยอมที่จะเล่าเรื่องของตนเองให้พยาบาลฟัง ระยะสิ้นสุดสัมพันธภาพ Terminating Phase จุดมุ่งหมายการสนทนา 1. ให้ผู้ป่วยสรุปสิ่งที่เกิดขึ้น 2. เตรียมผู้ป่วยเพื่อเผชิญปัญหาด้วยตนเอง 3. ประเมินปฏิกิริยาของผู้ป่วยจากการยุติสัมพันธภาพ
สวัสดีค่ะคุณสมศรีมานั่งรอดิฉันนานหรือยังคะ
สวัสดีค่ะคุณพยาบาล มานั่งรอได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ดีใจนะคะที่วันนี้คุณสมศรีมาก่อนเวลานัด วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะได้พบกัน วันนี้คุณสมศรีเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ ฉันดีใจมากเลยนะคะ คุณหมอจะให้ฉันกลับบ้านแล้ว
ดีใจด้วยนะคะที่คุณจะได้กลับบ้านแล้ว พร้อมที่จะกลับบ้านหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ ว่าตลอดระยะเวลา3สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง แล้วก็ได้พัฒนาอะไรไปบ้าง
ฉันรู้สึกดีมากเลยค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างเลย
คุณสมศรีช่วยอธิบายความรู้สึกดีและการพัฒนาของคุณให้ดิฉันฟังได้ไหมคะ
ก็คือว่าก่อนที่ฉันจะมาอยู่โรงพยาบาล ฉันได้ยินเสียงคนมาขู่ฆ่าฉันตลอดเวลา แต่ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วค่ะ เพราะว่าฉันทานยาตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็นอนหลับได้มากขึ้น แถมยังมีเพื่อนๆ แล้วก็คุณพยาบาลที่คอยช่วยเหลือทำให้อาการของฉันดีขึ้น ฉันดีใจมากเลยค่ะ
คุณสมศรีจะได้กลับบ้านแล้ว ได้วางแผนไว้หรือยังคะว่ากลับบ้านไปจะทำอะไรต่อ
พอฉันกลับบ้านไปก็จะไปหางานทำ แล้วก็จะพยายามเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อยกับคำพูดคนอื่นค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
และฉันก็จะกินยาตรงเวลาทุกวัน แล้วก็มาหาหมอทุกครั้งตามนัดค่ะ
คุณสมศรีมีอะไรจะถามดิฉันไหมคะ
ถ้าฉันมีปัญหาแล้วจะสามารถติดต่อคุณพยาบาลได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าเป็นไปได้ดิฉันก็ไม่อยากให้คุณกลับมาอีกนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาจริงๆ ก็ยังมีทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลท่านอื่นๆที่จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ใครจะมารับคุณสมศรีคะ
พี่สาวฉันจะมารับค่ะ
ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณในการดูแลตนเอง แล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณพยาบาล